นี่ เดี๋ยวเราจะมาเป่าให้มันแห้งเนาะ เดี๋ยวเราเอาใส่พาข้าวดีกว่า นี่เนาะพาข้าว เดี๋ยวเราจะตักเอาเนาะ เผื่อมันมีน้ำอยู่ มันจะได้แบบเย็นไวๆเนาะ ให้มันแบบเย็นไวที่สุดเลย เราตักออกแล้วเราค่อยมาเป่าอีกเทื่อหนึ่ง ตักออกให้เบิดเลย เราก็จะใช้พัดลมเป่าแล้วก็คนๆแบบนี้ เดี๋ยวเร่งให้มันแรงๆเลยเนาะนี่ นี่แล้วก็คนๆ เฮ็ดแบบนี้ เอ้ย มันไม่ใช่ มันจะได้แห้ง มันจะได้เย็นไวๆเนาะ นี่ อุ้ย ถึกมือ เอาไว้ ตกใจเนาะ มันบ่เจ็บดอกเนาะ แต่ตกใจ มาเป่าไป นี่รู้สึกเย็น มันเย็นแล้วเนาะเนี่ย หลังจากที่เป่าแบบแห้ง แล้วก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่เชื้อเต็มเป เต็มเป้ไปเลยเนาะ เขาเอิ้นอีหยังวะ อันนี้คือเชื้อเล็กๆ แต่ว่าฤทธิ์เยอะนะอันเนี้ย <laughs> เราก็จะใส่ไปครึ่งหนึ่งพอเนาะ เราทำครั้งแรกนะทุกคน เราก็ต้องเผื่อไว้เนาะ เผื่อมันบ่เป็น เราจะได้มาเฮ็ดอีกไง กะเอาเนาะ <laughs> รุ่นนี้ก็กะเอา ก็ประมาณ อ่ะ ลองใส่ไปก่อน คิดว่าครึ่งยัง อีกหน่อยนึงเนาะ เผื่อไว้ นี่พอแล้วแหละเนาะ อันนี้ก็เก็บไว้เฮ็ดเทื่อหน้า นี่เฮ็ดได้ครึ่งกิโลเลยนะเนี่ย โอเค จากนั้นก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห ทุกคน คิดว่ามันจะยากแบบว่า คิดว่ามันจะเฮ็ดยากอะ ที่จริงก็เฮ็ดง่ายๆแค่นี้เองเนาะ เพียงแต่ว่ามันใช้เวลาเท่านั้นเอง <laughs> แต่ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามันจะเป็นหรือบ่เนี่ย ก็คนๆไปโลด นี่ เห็นบ่ทุกคนขาวๆเนี่ย นี่ นี่มันเข้ากันแล้วนะ นี่คือเชื้อ ตอนนี้ก็คนจนมันเข้ากันดีแล้วแหละ นี่ อันนี้เขาก็แถมถุงมาให้ด้วยนะ มีประมาณจักถุงอะ สอง สี่ หก มีหกถุงเนาะ สอง สี่ หก มีหกถุง เนี่ย ในถุงมันก็จะเป็นแบบเจาะรูมาให้แล้วเนี่ย เจาะมาให้แล้ว เราก็ใส่ไปให้มันเต็มๆ เลยเนี่ย ก็ตักใส่ไปเลย ใส่ไปเต็มๆ โลดเด้อ นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ให้เสร็จแล้วก็ได้สามถุงเนาะ แล้วเราก็จะเอ็ดแบบเนี้ยให้มันสม่ำเสมอกันเนาะ ให้มันแบบ นี่ ให้มันแน่นๆ นะ นี่ แล้วเราก็จะเอาไปวางไว้บ่อนที่คิดว่าปลอดภัยเนาะ <laughs> แว่นจะเอามาวางไว้นี่ละกันเนาะ เนี่ย แว่นจะเอามาวางไว้นี่ละกัน เพื่อให้มันแบบว่ามีบ่อนหายใจ <laughs> นี่ วางไว้แบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ อีกอันนึงก็วางไว้นี่ แล้วก็เอาไปหาวางไว้ทางเทิงคือเก่าเนาะ นี่นะทุกคน คิดว่ามันปลอดภัยอยู่มั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาหยังมาปิดไว้อยู่เนาะ นี่ ต้องหาหยังมาปิดไว้มั้งเนี่ย นะทุกคน เราก็เปลี่ยนที่วางเนาะ เราก็เอามาวางไว้กับตา แล้วก็เอาอันนี้ปิดไว้ น่าจะได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวอีกสองมื้อมาเบิ่งกัน แล้วอันนี้ก็คือสามมื้อแล้วเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อวานนี้บ่ว่างออกมาเบิ่งนะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นหรือบ่ นี่ โอ้ ทุกคน เดี๋ยวจับออกมาเลยเนาะ นี่เนาะ สามมื้อผ่านไป ที่จริงสองมื้อมันก็เป็นแล้วเนาะ แต่อันนี้มื้อวานเราบ่ว่างมาเบิ่งไง ไปงานดองเนาะ นี่ทุกคนคือ โอ้ย ดีใจเนาะ คือเฮ็ดเป็น เฮ็ดง่ายเนาะ ไผๆ ก็เฮ็ดได้ทุกคนนี่ เหลือเชื้อครึ่งนึง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินอีก เอาไว้เฮ็ดกินนี่ เดี๋ยวเฮามาลองหั่นกินเบิ่งเนาะ เห็นบอกว่ากินสดๆ ก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิมาลองแกะกินเบิ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดนี่ เอาออกจั่งใด มันเอาออกจั่งใดบาดนี่ เออเด้ ยูเข้าไปเด้ นี่เนาะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวมาหั่นเบิ่งก่อน โอ้ ทุกคน คือแข็งแน่นแฮงเด้ หั่นเบิ่งก่อนเนาะ อึ๊บ โอ้โห ทุกคน สวยงาม นี่เนาะ เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ นี่เนาะ เอาไปให้อีพ่อซีม บ่ได้อีพ่อนั่งอยู่ຫັ້น <laughs> มา มากิน นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองกินสดๆ เบิ่ง คล้ายๆ เห็ดทุกคน คล้ายๆ กลิ่นเห็ด บ่เหม็นเนาะ บ่เหม็นปานใด เพราะว่าเฮาล้างสะอาดเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปทอดกินดีกว่านะทุกคนนี่ ไผๆ ก็เอ็ดได้เนาะ ไผๆ ก็เอ็ดเป็น ขนาดเอ็ดครั้งแรกซื่อๆ คิดว่าสิบ่เป็น เป็นเสย <laughs> อุ้ย ผ่านเนาะ ผ่าน เมนูนี้คือผ่านเนาะ นี่ กินเบิดไปส่ำนี้แล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้เฮาสิปิดใส่ถุงซิปล็อกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอ็ดหยังเฮาก็จั่งค่อยแกะออกมากินเนาะ ถ้าอยากเก็บไว้กินได้หลายมื้อก็แนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคน แล้วค่อยสิกินตอนใดค่อยเอาออกมากิน เอ็ดกินเนาะ อันวิธีเฮ็ดกินก็เฮ็ดคล้ายๆ เต้าหู้เลยเนาะ เต้าหู้เฮ็ดหยังได้แน่ อันนี้ก็คือเฮ็ดคือเต้าหู้ได้เลยเนาะ จะเอาไปทอดไปหยังก็ได้เนาะทุกคน โอเคเนาะ คลิปนี้กะแว่นกะสิได้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เมนูนี้ก็คือผ่าน โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่เด้อ